รวมพลัง ล้านใจไทยเทิดไท้แม่ ด้วยตระหนักรักแท้ ที่แม่ให้ น้อมสำนึก สายทานธรรม น้ำพระทัย แผ่กว้างไกลสุดแผ่นดินลินเมตตา พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มิ่งขวัญปวงดวงใจไทยทั่วล่า แม่แห่งชาติ ราชภักดี ปลื้มปรีดา สิบสองสิงหาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงาน